ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับผม เราพบกันทุกวันนะครับในเกม Poke Saga วันนี้ผมก็จะมาบอกพยากรณ์อากาศประจำวันที่ ยี่สิบสาม เดือนสิบกันนะครับ วันนี้จะมีสภาพอากาศอะไรเราเข้ามาดูกันเลย ในวันนี้ก็จะมีสองสภาพอากาศนะครับ ช่วงแรกก็จะเป็นหิมะตกเล็กน้อยช่วง สิบนาฬิกาศูนย์สาม ถึง สิบสองนาฬิกาศูนย์สาม และช่วงต่อไปก็จะเป็นหิมะตกหนักนะครับ ช่วง ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบแปด ถึง ยี่สิบสามนาฬิกายี่สิบแปด มาดูในเขตจับกันเลย มาดูในเขตจับระดับต่ำเลยครับ มาที่สภาพอากาศหิมะตกเล็กน้อยก็จะมีโปเกมอนตามนี้นะครับ ก็ลงมาดูกันต่อสภาพอากาศหิมะตกหนักเลยนะครับ โปเกมอนก็จะมีตามนี้เลย เราย้ายมาดูในเขตจับระดับสูงเลยครับ ลงมาที่สภาพอากาศหิมะตกเล็กน้อยนะครับผม ครับ โปเกมอนก็จะมีตามนี้นะครับผม มาดูต่อสภาพอากาศหิมะตกหนัก โปเกมอนก็จะมีตามที่เห็นเลยครับ ในวันนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วยนะครับผม แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับในวันนี้ บ๊ายบาย